ไปเอาอีกแล้วพี่น้องว้าวธรรมดาซะที่ไหนนะครับ อ่านี่ธรรมดา อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วนะครับเอามาเห็ดมาทำการปลดกันจบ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 ว้าวว้าวตัวไซส์ตัวนี้แยกให้จักหน่อยนะครับนี่ ว้าว นี่ ครับเขาให้เป็นได้ นะครับ จบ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 นะ สวัสดีครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับพี่น้อง นี่ ดวงอาทิตย์ก็คงจะขึ้นนะครับ อ่ะเราก็ได้เวลาไปยามกบนะครับอ่า หลังจากที่เราได้ยามเมื่อคืนไปก็ถือว่ามาอันเติมนะครับนี่ นัดกล่าวรถมาจอดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปยามกบกันเลยครับ ไปเลยพี่น้อง ไปกู้เบ็ดนะครับยามเบ็ดแล้วก็กู้เบ็ดพร้อมไป เดี๋ยวเมืองหลังแรกของเขา เมี่ยงบ่เนาะ บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศอันนี้เพื่อนดำหน้าไม้นะครับเขาไม้ เอ้าพี่น้องหลังแรกก็แหกมาเลยนะ นี่เด้ ตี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 อ้าว นี่พี่น้อง อืม จบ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  อ่ะตัวที่หนึ่งนะครับแต้มที่หนึ่งของเขา พี่น้องหลังจากได้เดินทางมาหอดอีกแล้ว นะครับอีกหลังหนึ่ง นี่พี่น้อง กบเผานะครับพี่น้อง หมามาหมานะครับนี่ แต่มีกบนะครับพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่ามันกินเบ็ดนะครับพี่น้อง ตัวเท่านี้ก็กินเบ็ดนะโอเค ปึ๊บ เอาอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว นะครับ ตึงนึงตึงนึงเอา นี่ ปั๊บ ปั๊บเขาให้ นี่พี่น้อง ตัวนะครับตัวจบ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  ใส่งามนะครับนี่ เอาเดี๋ยวไปยัน ใส่ของแล้วเราไปล้างต่อไปพี่น้องไป ไปไป หลังนี่บ่มีแล้วพี่น้อง เงียแต่ว่าเงียเบิด ไป ต่อไปพี่น้องต่อไป พี่น้อง นะครับ เหี่ยวมากินมันหมดนะครับไส้แตก ไส้แตกเลยบ่เอานะครับตรงสิ มันจะมีงูมีอย่างมากินนะครับไส้แตกเลยพี่น้อง บ่เอาตายเลย ไปพี่น้องล้างต่อไป เอาเอาพี่น้อง น้องว้าว จบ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  ว้าว เขาเพิ่น จบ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  อ่ะ นี่พี่น้องเอามาเห็ดมาทำการปลดกันนะครับ ตัวไซส์ตัวนี้แยกให้จักหน่อยนะครับนี่ ใส่แยกจักหน่อย อืม เอาปลดนะครับ ทำการปลด ไปพี่น้องยามล้างไหม หมดเวลาไป ไปพี่น้อง ยามเบ็ดนะครับ มากู้เบ็ดไม่มีอะไรนะครับ ไปพี่น้องหลังอื่น เอาพี่น้อง ว้าวว้าว จึ๊บเนี่ยมาละพี่น้อง เป็นได้ นะครับ จบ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 เห็นไหมครับ นะครับ เอาเอาใส่ของนะครับไปล้างไหม จิ๊บ อืม ไปพี่น้องล้างไหม มีกบไหม ไปพี่น้องหลังไหมหลังนี้พอมีนะครับไปพี่น้องหลังต่อไป โอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้วนะครับ เอา เก็บมันพี่น้องหามองตั้งกล้องก่อน นะครับนะ โอ้โดดโดดดีโดดดีพี่น้องโดดดี โอ้ไปละ อ่าถือว่าใส่งามนะครับนี่ โดดดึงดึงดึงเลยเอาเอาเอา เอาเดี๋ยวนัด ใส่ใส่ของนะครับพี่น้อง ไป อ่าเรียบร้อย ไปพี่น้อง ใส่ของเราไปติดตามหลังต่อไปกันครับ ไปไปพี่น้องไป เอาอีกแล้วพี่น้องว้าว ธรรมดาดินี่ อ่านี่ธรรมดา ธรรมดาซะที่ไหนนะครับ อืมอีกนะครับใกล้ๆกัน ช่วงนี้กบกำลังน้อยนะครับแต่ว่าก็กินเบ็ดดีนะครับนี่ เมื่อคืนก็ได้โมเมนต์หน่อยๆนะครับเมื่อคืนนะ สิบ กว่านะครับคือเขายี่สิบกว่าตัวนะครับ อ๋อเดี๋ยวเอาใส่ของนะครับพี่น้องไป กบน้อย เราไปเลยครับปนนะครับเนี่ย ใส่ของใส่ของ ไปพี่น้องล้างต่อไป ไปติดตามมาเลยครับพี่น้องไป พี่น้อง มาพอ ปลาดอกกระเจียวนะครับ ข้างหน้าเจ้าของนะครับ เห็นปะเห็นปะพี่น้อง ดอกกระเจียววะ แม่นะครับแต่มันสูงมันจะแก่นะครับ แม่นะครับแก่แล้ว ดอกกระเจียวแก่ครับ อะไรตอนอ่อนๆนะครับโอ้โหปนกบหน่อยลองนะครับ กับบวกดอกกระเจียวอ่อนๆนะครับ หอมไม่ห่วย นะครับไป หลังไหมพี่น้อง ต่อไปต่อไป อย่างมันเนาะ ไป หลังสุดท้ายเขานะพี่น้องไปเหมือนกัน เอ้าพี่น้องกบตัวน่ะ โอ้ หลังนี้ยังเมื่อคืนตีสองเทียนะครับเนี่ย นะครับได้มาปลดออกมันอยู่นะครับ โอ้หลังนี้ เมื่อคืนก็ติดไปเทียนึงแล้วนะครับพี่น้อง มันสาวเอาอีกเนี่ยว้าว ใส่งามนะพี่น้อง ใส่สวยนะครับ เบื้องข้างหน้า ปั๊บเอา กบนาธรรมชาตินะครับเห็นเขาเขียวๆนะครับ บรรยากาศนะ ด้านหลัง เขานะครับหน้าเขา เอาใส่ของนะครับแล้วก็จะได้เดินทางกลับนะครับพี่น้องมาเนี่ยไป นะครับไป เมืองผลงานอยู่เฮียนนะครับรอออกมาชมเมืองว่าตอนกลางคืนคืนกับยามมื้อเช้านะครับ อันไหนได้หลายกว่ากันรวมกันแล้วได้หลายปานไหนนะครับไป ไปแล้วครับพี่น้องไป บรรยากาศนะครับแสงแดดอ่อนๆยามมื้อเช้านะครับ กับท้องไร่ท้องนาเขานะครับเนี่ย บรรยากาศได้ออกมายามเบสเซ็ตเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับเนี่ย อ๋อทุ่งนาทุ่งเขาเขานะครับ บรรยากาศนะครับ ดวงอาทิตย์กับความจะขึ้นนะครับเนี่ยเห็นแสงไหมครับเนี่ย นะครับ อืม ไปพี่น้องมันก็ได้เดินทางเวลาเดินทางกลับบ้านนะครับไป ครับพี่น้องนะครับนี่บรรยากาศที่เขาได้ไปใส่กบมาเรียบร้อยนะครับนี่ ลองมา เมื่อคืนนะครับเฉพาะเมื่อคืนนั่น ได้หลายตัวนะครับประมาณเจ็บสี่เขาสิบห้าถึงยี่สิบตัวนะครับ อ่าตัวนี้ตัวน้อยผสมกันนะครับ กบใหม่ทั้งนั้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวยังมือสาวเขาได้มาเขาเอาใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวเขามานับว่าเขาได้ทั้งหมดจักตัวนะครับ ปั๊บ นะ เดี๋ยวพี่น้อง นะ เดี๋ยวเรามานับมือนะครับ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไงสุด เจ็ดนะครับ แปดไงสุด เก้าไงครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสองน้องเขียว สิบสามโอ้ สิบสามไงมาครับ สิบสี่เนาะ สิบห้าน้องเขียว สิบหก น้องเขียวสิบเจ็ด สิบแปดนี่ครับ สิบเก้า นี่ครับ ยี่สิบ โอ้ได้ยี่สิบธรรมดา ยี่สิบเอ็ดโอ้ตัวนี้หน่อยมาได้ไหมกินไปเลย ยังไม่ไงครับเอาตัว นะครับพี่น้อง มันฟองแทงลึงนะครับ มายี่สิบสอง ยี่สิบสองที่ยี่สิบสามอันนี้มันสีมันจะเป็นมืดๆนะครับพี่น้องสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับรวมทั้งหมดนะครับไปยี่สิบห้าตัวนะครับอันนี้มันสงสัยว่าสิสงสัยสิตายแล้วล่ะพี่น้องนอกนะครับนอกได้ยี่สิบห้าตัวนี่ครับเดี๋ยวมาแม่ก็สิเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเมนูอย่างเดียวเรามาติดตามรอลุ้นกันนะครับกับวัตถุดิบเฮานะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนัดบ้านเฮาก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปนะครับไปเฮ็ดภารกิจแนวอื่นนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้วพี่น้องไปแล้วนะครับ
ครับฝากพี่น้องที่เขามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับของช่องนัดบ้านเฮานะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับบ่ควรพลาดนะครับ